สวัสดีครับ ผมฟลุ๊ค พงศธรนะครับ หรือในช่องฟลุ๊ค พงศธร ลำเพลิน OFFlCAL นะครับ ตอนนี้ก็มาซ้อมนะครับ ซ้อมขึ้นฉากนำเพิ่น อัปเดตอาการนะครับ ตอนนี้ก็ยังไข้อยู่นะครับ ยังมีไข้อยู่ เสียงก็เริ่มมาแล้วครับ เริ่มที่จะหายแน่แล้วครับ เพราะว่าหมั่นกินยาเอานะครับ ช่วงนี้ก็เซฟเจ้าของนะครับ แต่ว่าก็ได้ซ้อมดึกคือเก่าครับพี่น้อง ซ้อมตี 1 นะครับ ตื่น ผมก็บ่ได้ตื่นมา 9 โมงนำเพิ่นดอก ผมบอกครูอยู่ว่า ขออนุญาตเข้าบ่ายนะครับครูครับ ผมขอพักผ่อน เพราะว่าผมมีงานวันที่ 15 นะครับ ครูเพิ่นก็อนุญาตอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็เซฟเจ้าของไปก่อนนะครับ มีงานร้องเพลงรถแห่เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยเซฟเจ้าของนะครับ ย้านไปฮอดงานแล้ว เสียงบ่มี ร้องบ่ได้ มันก็สิอยากอายเจ้าของเด้พี่น้อง แบบ มันก็สิแบบจั่งใดล่ะ เจ้าของงานเพิ่นก็สิก่อยไปนำเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาก็ขายเสียงเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็เบิ่งเด้อพี่น้อง ตาตูบเบิดละ ผมก็ตื่นมาหว่างบ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงเนาะพี่น้อง ว่าสิมาถ่ายคลิปน้องเงาะ น้องเงาะบอก โอ้ ว่าสิมาถ่ายคลิปน้องเงาะ ไอ้แล่นอ้อมโดมกะมาบ่ได้ ลุกบ่ขึ้นเนาะพี่น้อง ว่านอนเซฟเจ้าของก่อนช่วงนี้ นอนพักผ่อนนะครับ พักผ่อนให้มันเพียงพอ นอนให้มันส่วงนะครับ กินยา นอนพักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะ กะจั่งว่าล่ะพี่น้อง มันมีงานนะครับ ก็เลยต้องพักผ่อน เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้เจ้าของหายไข้ให้มันเร็วที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็มีน้ำมูกนะครับ น้ำมูกก็มีอยู่ แต่ว่าก็ใกล้สิเซาแล้วล่ะครับ เดี๋ยวสิอัปเดตอาการให้ FC หลายๆ ท่านนะครับ ที่เป็นห่วงเป็นใยนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่เป็นห่วงกัน คอยซัพพอร์ตกันนะครับ คอยกดไลค์กดซับสไครบ์ให้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดไลค์กดซับสไครบ์นะครับ สำหรับท่าน FC ท่านใหม่ๆ ที่เพิ่งเข้ามาเบิ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์นำเด้อครับ ช่องฟลุ๊ค พงศธร ลำเพลิน OFFlCAL ด้วยแล้วกันนะครับ ครับผม ส่ำนี้ก็ โอ้ คลิปนี้ก็ขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวอัปเดตอาการให้เบิ่งอีกทีนะครับพี่น้องนะ สวัสดีครับ